มื้อนี้เมนู
เมนูจานเด็ดครับ
หมกหนู หนูมัน ใส่หยวกกล้วย ใส่หยวกกล้วย
ใส่ ต้นใส่ตับบ่มี
นี่หยวกกล้วยครับ นี่หยวกกล้วย
ก็ใส่เหี่ยว
ใส่หอมผักชี สิหมก
เอ้ย
ใส่ใบตอง
แซ่บแซ่บ
หนูมันปักมันนี่โอ้พยายามบ่วงสิ่งมาได้ สิหมกหมูกินหนูกิน
หยดเนาะ หยด
หนูมันๆครับหนู เคยกินบ่พี่น้อง หมกหนูใส่ หยวกกล้วย
หยวก
อาหารชั้นเลิศของอีสาน
ให้ท่านไหนให้ท่านนู้น ไปอยู่
โอ้ยพุ่นน่ะ
เนี่ย
มา
ไปเบิ่งเลยสิ
ตับหนูแล้วตอนนี้มาคั่นใส่กับหยวกกล้วยมีเครื่องปรุงคือ ผักชี หยวกกล้วยต้นหอมหัวหอม
เอา
เดี๋ยวคาวๆพี่น้อง
ขาว
กึบๆก่อน
ขาวหนูขาวหนู
นั่นละ
ตัวอย่างไปล็อกลงไปครับ
สูตร
หมูตุน หลายครับ
โอ้ได้หลายหมกเลยพี่น้องเนี่ย
มองเจ้าขึ้นไปกระบอกใช้หรือหมองนั้น
คั่นคั่น
ปรุงไปเนี่ย
ทั้งใส่ยางอยู่ใส่เครื่องแกง
เอา ได้เนี่ยเถอะ
อ๋อ
ไอ้พอดไอ้พอดใบตองดูไป
นี่ใบตองเขา
พูดไปเอามา
นั่นดิ ปื๊ดได้หลายปานนี้ติวะ
พูดแล้วกิน
อีพ่ออีแม่เอ้ยมาเด้อผู้ใดบ่เคยกินหมก หนู หมกหนูใส่กับ
บ่มีแป้งบ่มีแป้งนัวตัวนี้
หยวกกล้วย โอ้บ่ เอามีได้เหรอหวานนี่คือเห็นอยู่
เบิดจ้ะ
นะ ปื๊ดเครื่องหม้อ <laughs> หมดแต่เห็น
ใส่ข้าวเบียร์ลงไป
เออเอา
ปลาร้าใส่ไป
อ่อนตอน
ปลาร้าใส่ลงไป
แซ่บแท้วะอีพ่อแม่ข่อยหนาวก็หนาว
น้ำยอก
เออน้ำยอกใส่ไป เอ้ย
ขาด
คักแน่
ขาดผงนัวเถอะ
ขาดแป้งนัวไป
ขาดยังบ่เนี่ย
แป้งนัว
โอ้แป้งนัว เอาเมื่อวานเห็นอยู่ไสวะ
เดี๋ยวหาก่อน
เห็นอยู่ด้วยล่ะวานเนี่ยก็ได้ โอ้ยแต่แซ่บคัก เฮ้ยปล่อยไม่เข้าโอ้
วันนี้โอ้ยมันสิ
พอแต่เห็นปั๊บขาวปุ๊บโลดโอ้ยจะเบียกก่อนเด้อ <laughs> อีพ่อแม่ข่อยโอ้ยพอแต่เห็นแต่แซ่บห่าเว้ย
หมกสุกๆข้าวใหม่ๆเฮาข้าวกินกับข้าวใหม่นะพี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้ซิมอยู่ ปื๊ดเออ เออ
ข้าวใหม่ร้อนๆโอ้ย
หั่น รอดหั่น
แซ่บคักข้าวใหม่
หั่นเป็น หั่นใส่
เมื่อเพิ่นตำใส่หลายแล้วติตำเพิ่มเครื่องแกง
กับหมก พอแล้วพอแล้ว
เอาหั่นก็ได้เด้อล่ะ
มันสิเผ็ดอูอาว่าโพด
โอ้ยขาวหนู จะบาทก่อนพี่น้องเอ้ยอยาก
ผมค้าวแล้วเด้ผมล้างมือแล้ว
โอ้ตีเอาสั่นมึงเอาก่อนสั่น เอา
ทั้งเป็นพรานทั้งเป็นกุ๊ก
โอ้ย อ่อนสอนสัตว์เว้ย
หมกหนูใส่หยวก
หนาวๆ บัดนี้นั่งผิงไฟกัน โอ้ย แต่มันเป็นตาแซ่บแฮง
อากาศหนาวหลายพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ 2 โมงเช้าอยู่ 2 โมงเช้ายังหนาวอยู่ครับตอนนี้
กะว่าขี้แท้ๆ นี่ ล้างดากยังหนาวอยู่ <laughs> จักสิว่าใด หนาวคักหนาวแน่ บ่เคยหนาวสิเทื่อ โอ้ย
คือใส่ไม้แกล้งขี้เนาะหัวหน้า
เออ ต่อไปสิได้ไม้แกล้งขี้อีหลีละ
เย็นดาก
หนาว